18 วัน Nintendo Switch 2 จะวางจำหน่ายในประเทศไทย จะดอยไหมกับราคาเครื่องหิ้วพรุ่งนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็โอ้โหเรียกว่าหนาวสั่นกันเลยทีเดียวไหมนะครับ เพราะว่าเหลือเวลาอีก ที่ประเมินไว้นะ ที่คาดการเอาไว้นั่นก็คือจะมีการประกาศราคา Nintendo Switch 2 ในประเทศไทยนะครับที่เราคาดหรือว่าประเมินเอาไว้ หรือว่าเก็งเอาไว้หรือว่าจะเป็นมโนก็ตามนะครับ เพราะในทางฝั่งประเทศสิงคโปร์นั้น ก็อย่างที่บอกไปนะครับ แว่วๆไปว่าทางตัวแทนจำหน่ายในทางสิงคโปร์ก็จะมีการเปิด pre-order นะครับพร้อมกับการประกาศในเรื่องของตัวราคาที่เราคาดเอาไว้นะครับในประเทศไทยเราเองก็น่าจะใช้ตัวไทม์ไลน์ตรงส่วนนี้ล้อไปด้วยไหมนะครับ เพราะถ้าหากพรุ่งนี้ประเทศไทยมีการประกาศออกมานะครับ สิ่งที่เพื่อนๆอยากจะรู้มากที่สุดเลยกับตัวสถานการณ์ของร้านรวงต่างๆนะครับ ที่ตอนนี้ขายตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 กันอย่างแบบมือพันละวันกันเลยทีเดียวนะครับ หรือจะเป็นเหล่าพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งจะกระโจนหรือว่ารู้จักกับตัวแบรนด์ Nintendo Switch นะครับ ก็คงจะมีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ผมคาดไว้เลยนะครับ ก็อาจจะได้รับผลกระทบไหมกับการที่ซินเน็กประเทศไทยจะมีการประกาศราคาเครื่องศูนย์ไทยออกมานะครับ ทั้งตัวชุดปกติและตัวชุด bundle พร้อมตัวเกม Mario Kart ภาค World นะครับ เพราะถ้าหากตัวราคามีราคาที่ต่ำนะครับ หรือว่าเป็นราคาที่ทุกคนต้องตบมือให้กับราคาเครื่องเปล่าอยู่ในระดับ 15,000 ปั๊บเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ตลาดแตกกันอย่างแน่นอนนะครับ กับในวงการ resale นะครับ รับรองเพื่อนๆจะได้เห็นการ dump นะครับราคากันลงมาอีกสักระลอกก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่จะซื้อตัวเครื่อง Nintendo Switch เครื่องหิ้วนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเล่นนะครับ ก็อาจจะยิ้มกันแบบกว้างๆหรือว่าเอาไปขิงนะครับ หรือว่าเอาไปบลัฟกับเหล่าพี่น้องเกมเมอร์ของคนที่ซื้อตัวเครื่องหิ้วไปก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าโอ้ยพวกคุณเนี่ยซื้อไปราคาขนาดนี้บอกแล้วไม่เชื่อนะครับว่าตัว Nintendo Switch 2 เครื่องศูนย์ราคามันต้องดีงามใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันกลับตาลปัตรนะครับ นั่นก็คือตัวราคาเครื่องศูนย์ ตัวเครื่องเปล่าๆโดดมาซะแบบล่อไปสักประมาณ 19,000 แบบนี้โอ้โห กลับตาลปัตรกันอีกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะในฝั่งที่คนที่ซื้อเครื่องหิ้วหรือว่าจะบินไปซื้อเองในต่างประเทศก็บอกโอ้ยตั้งราคาแบบนี้แย่เลยนะครับ รู้งี้ไม่ต้อง รอหรอกไปซื้อเครื่องหิ้วตั้งแต่ตอนต้นก็จบแล้วนะครับเสียอารมณ์เรียกว่าสถานการณ์เนี่ยจะออกมาได้ทั้งสองหน้าเลยนะผมเองก็อยากจะรู้นะครับว่าสภาพของเหล่าพี่น้องเกมเมอร์เนี่ยจะมีอารมณ์ร่วมกับความรู้สึกแบบนี้ยังไงนะครับยังไงผมเองถ้าพรุ่งนี้ซินเด็กประเทศไทยมีการประกาศข่าวคราวหรือว่าข้อมูลตรงส่วนราคาออกมานะครับหรือขั้นตอนในการ pre-order ของตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ในประเทศไทยผมเองก็จะลงพื้นที่ เข้าไปนะครับหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนะครับกับตัวสถานการณ์ร้านรวงต่างๆที่มีตัวเครื่อง Nintendo Switch เครื่องหิ้ววางจำหน่ายนะครับว่าพวกเขาเองจะต้องมีการปรับ ในเรื่องของตัวราคายังไงกันบ้างนะครับยังไงเตรียมรอติดตามรับชมแบบฉบับพิเศษสำหรับช่อง aconztv ได้เลยพึ่งผมก็บอกได้นะว่าคงจะไม่มีช่องไหนที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ยเกาะติดขนาดนี้แล้วนะครับยังไงถ้าคนไหนที่เป็นแฟนๆช่อง aconztv มาตั้งแต่ในยุค PlayStation 5 ก็จะรู้นะครับว่า เกาะติด ไม่ปล่อยอย่างแน่นอนนะครับกับในวงการวิดีโอเกมคอนโซลนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวนับถอยหลัง 17 วันนะครับสำหรับวันนี้แวบกันไปก่อนนะครับหนาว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 